ไม่ค่อยถูกกับระเบิดสักเท่าไหร่
ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ครับ
นะฮะ
ผมเริ่มจะตายเนี่ยผมเลือดเหลือ4,000กว่าเนี่ยเพราะโดนยิงเมื่อกี้
ที่ไหนครับ คุณขึ้นมาบนหลังคาสิครับผมก็อยู่เนี่ยครับ
เรือสอง เรือ2,000นิดเดียวเอง
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านซีเจอยู่บ้านซี
อยู่ไหนอ่ะพี่
เรียก
เจ
คอปอยู่นะ
คุณรอผมด้วย
เดี๋ยวแป๊บนะผมกำลังไปรับทุกคนก่อน
พี่คอปอยู่นะ พี่คอปอยู่นะ
โอ้ซอมบี้
อ้าวไอ้แบงค์
เฮ้ยใครอะใครอะ
แบงค์ นี่แบงค์เปล่าวะซาซีจีเออใช่ขึ้นมา
อ่ะ สวัสดีครับ
เร็ว
ใครวิ่งตามหลังกู
กูจี้กูจี้
ขึ้นกดอะไรวะ
ผมเองผมเองผมเอง
อะ
ไอ้พ่อมึงไอ้สัตว์ลง
ไม่ทำร้ายคุณ
ผม
ผมวิ่งตาม
หนี
ขอโทษ
มาเฉยผมเห็นคุณวิ่งผมเลยสงสัย
ไอ้นี่
กดอะไรวะ
ขึ้นมากูจี้
ผมอุตส่าห์บอกอยู่มาให้อันนั้นขึ้นไปบนหลังคาด้วยกัน
แม่งอย่าพาไม่พาไปส่งเลย
ไปกันขึ้นหลังคากัน
ผมขอโทษโอ้เอ
ไอ้เดี๋ยวผมไปหาคุณกีก่อนไปหาคุณกี เอาพยาบาลให้ผมด้วยครับเดี๋ยวผมไปหาครับ
ครับ
ไปเราขึ้นหลังคาสุดกันเลยครับ
ได้
ผมขอโทษ
ผมอยู่เมืองเอลเอสอะผมอยู่เมืองเอลเอส
มันต้องทำงานเป็นทีมครับงั้นไม่ไหวแน่
ไปถึง
เอ
ผมอยู่เมือง
จริง
สอยหมาสอยหมา
กูเหรอครับโอเคเดี๋ยวไป
เฮเว่นคุงอ่ะ
รอแป๊บ จะตายหายอยู่แล้ว
โอ้ยรอด้วยรอด้วย
ๆครับครับครับรีบๆเข้ามาเลยครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยคุณเก็บน้ำมีน้ำไหมครับ
ผมอะนะ
ผมไม่มีครับ
ผมมี
โอเคคุณมาจอดตรงแถวนี้ก่อนก่อนครับตรงชายหาดครับผมจะกินน้ำครับผมหิวแล้ว
เคเค
ไอ้ยตรงนี้ก็ได้ ผมแอบก่อน
มีคนนะ
นะครับผมจะได้เต็มปืนครับ
เอ๊ะมอไซค์แม่งจะล้มอยู่แล้ว
ทางนี้ทางนี้ครับโอเค
มาแล้วมาแล้ว
เอา เอาน้ำให้ผมด้วยครับ
ไหนอะ
โอ้ยมาแล้วมีแขกรับเชิญครับ
อันนึงนะผมยิง
วัคซีน
ไหนไหนไหน
ปืนให้
อุ้ยอุ้ยเอาไฟ
โอเคขอบคุณครับ เฮ้ย
อุ้ยอะไรวะ
สิ
เฮ้ย
อ๋อเขาพี่แกเขายิงอยู่ครับ
อ๋อตกใจ
ทิ้งให้ ทิ้งให้ละแล้วก็กระสุนกระสุน
โอเคได้แล้วครับ
เดี๋ยวครับ
กระสุนเอา
ขึ้นมา
ทิ้งให้ละกระสุน
ลูกรักของพี่ ไปครับ
เต็ม
เอย
กลับ
มีแล้ว
ฝาแฝด
บ้านครับ
กระสุน
ฝาแฝด
รับไปกระสุน
มีแล้ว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 
กลับเลยฮะ
ตอนนี้เหลือแค่คุณเอกเนี่ย
ปืนและกระสุน
มีพวกนี้มีแล้ว
คุณเอกอยู่ไหนฮะ
คุณไม่เอาหรอครับ
นี่มันแก๊งมอไซ
มีแล้ว
ไม่เอาหรอ
ค์นี่หว่า
ก็มีแล้ว
ครับปืนและกระสุนถ้างั้นผมเอานะครับ
เอาไป
เอ้ย
ได้ครับ
เถอะแล้ว
คุณ Vaccine Man ครับนี่แก๊งมอไซค์นี่หว่า
เนี่ย จะโตไหม
แน่นอนครับ
แว้นนะแว้น
ถ้ามีรถใหญ่ก็ดีเลยครับ
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ อุ้ยตกรู้จริง
อันนี้ยังไม่ครบแก๊งนะแก๊งผมมีอีกเยอะแต่ว่าผมเอามาแค่นี้ครับ
เดี๋ยวไป ใช่ถูกต้อง
โอ้โห
เกือบไม่รอด
ยิ่งเอามาเยอะยิ่งลำบากครับ
น้ำ อยู่น้ำ
มันจะพูดกันแบบไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เลยครับ
อันนั้นแซงผมอีก
เอ เด็กแว้นเก่าครับเอาแซงครับ
ยกโหโจ
ด้วยแบบ
นี่คือศึกของ Vaccine Man นะครับ
มันดี
กลับบ้านซีเจ
<laughs>
เอ้าเมื่อกี้นี้ไปไหนแล้วอ่ะ
ดีกว่าเว้ย
ครับ Vaccine Man นำแล้วโอ้โหตอนนี้โอ้โหอีกคันนึงก็ไล่มาครับ
เดี๋ยวแข่งกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยว
คนที่อยู่กับผมเมื่อกี้นี้ไปไหนอะครับ
ได้จอมเดี๋ยวจอม
กลับบ้านซีเจ
เอางั้นผมไปหา
โอเค
ดูร
เสวาดึงช็อกกะ
ถ ดูรถบ๊อบแคทได้หน่อยว่าขาดอะไรมั่ง
โอเคครับ
คนที่อยู่แถวซีเจอ่ะ
ไอ้ดูรถด้วยว่าไอ้รถกระบะมันต้องการอะไรบ้าง
น้ำ น้ำหิวข้าว หิวเลือดเอ้ย เสียเลือด
ไอ้คุณเอ็กมันอยู่ไหนวะเนี่ยมัน
เอ้ยน้ำมันคุณเหลือเท่าไหร่แล้วครับเอ้า
22ครับ มีคนทักมาในเฟซครับแป๊บนึงครับแม่เอ้ยไปต่อครับ
เยอะ
ติด ติดรถ
เอ
ตาย
อตาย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 
เจอกระเป๋าอีกแล้ว
ตาย
เฮ้ยเจอนมด้วยเชด
เจนม
ขอโชคดี
เจอนมด้วยเยส
เจอนม
เย่
เยส
เจนม
เจอนมแล้วเยส
เจนมแล้วเย่
โอ้ยเจอปืนด้วย เจอนมแล้วเยส
เย็ด
ไอ้คลิปผมติดเลท
ทำไม
อยู่ไหน
แล้วมั้งไง
ลืมติดเลนนะครับ
ผมอัดโดยไม่บอกเลยเนี่ยโทษทีโทษที
เลยครับ
ครับ
โอ้คุณไม่บอกเลยอ่ะ
โอ้ไม่บอกไม่รู้เลย
คุณอยู่ไหนครับ
ทำไม
นะเนี่ย
เจอเลย
คุณเป็นคนเงี้ย
ว่าพะแนงหมูเลยนะ
ก็ผมแบบเอาแบบไม่ต้องตั้งตัวกันเลยทีเดียว
อยู่ไหนนะผมไม่เจอเลยครับ คุณอยู่ไหนครับผมไม่
เลยครับเหมือนผมเลยครับ
ที่จอกันจอกันเติมตามเติม
เจอเลย
เฮ้ยเจอคนครับ
น้ำมันเลย
ใครวะ
แป๊บนึง
เฮ้ยคน
โอ้เอา
เย็ดเป็ดผม
เจอคนยิงแม่งเลย
ไม่ยิงครับตอนนี้ไม่ยิงครับเหลือกระสุนแค่ครึ่งนัดครับ
เขาโดน
ไปเถอะไม่ต้องหรอกไปเลย
เขาโดนรถทับ
เฮ้ยใครเข้ากลุ่มเมื่อกี้ครับอ๋อคนขับมอเตอร์ไซค์มาตามมา
ไม่ใครวะ
นึกว่าไอเอ็กนี่เอง
โชเฟอร์ โชเฟอร์มาแล้ว
โอเคจะได้ขับไปรวมตัวกันจะได้รีบช่วยกันหาของ
โอ้ยเสียเลือด กินนม
โอ้น้ำผมไม่นี่แล้วอะครับผมหิวมากเลยครับ
วิ่ง กำลังวิ่งอยู่เนี่ย
ใครวิ่งอยู่ครับ
กินแล้วครับความชีวิต ชื่นใจ
แป๊บนึงนะ
กินเฮ้ยคุณอย่าต่อยผมดิ
อ๋อคนขับมาอยู่ มาต่อครับไปต่อ
โอ้ยผมอยากกินนมไปยังไม่ได้เพิ่มเลือดเลย
ผมจอดดูนี่เฉยๆชื่อคน
และออก
แก๊งมอไซค์ครับ เอ
วิซอมบี้ขึ้นมาได้ซอมบี้โหด
น
เราขับสองเลนเลยครับเราจะหล่อมาก
เฮ้ย
ซอมบี้ติดบั๊ก
โอ้ ไอ้คันไปแล้วอะครับ
ซอมบี้ติดบั๊ก ซอมบี้ติดบั๊ก
ไม่มีที่อะไรเลย
แก๊งมอไซค์
ตอนนี้ผมมีปืนเยอะมากเลย
เฮ้ยคันหนึ่งกำลังตามหลังครับเดี๋ยวผมดูหลังให้ครับคุณขับไปครับ
กำลังกระเพาะเข้าไปอ่ะ
ดูจากคัน
เดี๋ยวผมส่อง
นอก วิบากสีแดงนะ
มาแล้วครับมาแล้ว
อ่านว่าอะไรวะฮีปิ้งคุงใช่ป่ะถูกป่ะ
เดี๋ยววิ่งพุ่งครับ
เฮเว่นเฮเว่น
เออหนึ่งยกล้อยกล้อ
อ๋อเฮเว่น
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหสัตว์
ไม่เก่งอังกฤษต้องขอโทษ
คุณเกียรติแม่งเทพว่ะ
เดี๋ยวผมจะช่วยดูทางให้
เขาจะ
เยส
อ้าวคุณทิ้ง
โชว์ส
แข่งแล้วเฮ้ยระวัง
ปืนทำไม คุณจะทิ้งปืนทำไมอีกครับเนี่ย
อ๋อผมหลบทันครับ
กระสุนเหลือนัดเดียว
อ๋องั้นผมไปเก็บหรอกกระสุนไม่มีค่า
กระสุนแม่งทิ้งไม่ได้อีกต่างหาก
เดี๋ยวเราค่อยคิดกันทีหลังว่าถ้าเรารวมตุกกลุ่มครบเมื่อไหร่เราคือ
ใกล้ถึงยังครับ
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ
เราคือแบนดิต
เราตั้งแก๊งเต่าครับตั้งแก๊งเต่า
อยู่ได้ไม่นานหรอกนะเชื่อผม
ที่คิวก็ตั้ง
ขับรถนึกถึงสมัยเก่าๆครับพ่อเคยขับพาขับรถเที่ยวอะครับ
จริงครับ ผม
จริงครับ
ก็เคย พ่อพาขับรถเที่ยวครับผมก็มีความสุขมากเลยครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
มีปืนเยอะมากเลยตอนนี้
วัดซิมสวัสดีครับ
เอามีดพกไปดีกว่า
พ่อครับพ่อครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเจอรถครับรถใครไม่รู้ครับ
เฮ้ยรถจิ๊บ
รถกระบะรถกระบะ
อุ้ยใครวะ
โอ้จอดก่อนเลยฮะจอดก่อนเลยฮะ เดี๋ยวผมดูแล้วรอให้
โอเค
เดี๋ยวผมดูเองเดี๋ยวผมดูเอง
ลุยไปปาร์ตี้ เดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ทุย
ขาดเครื่องฮะขาดเครื่อง
เลือดเหลือ 93
ขาดเครื่องครับขาดเครื่อง
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
โอเค
น้ำผมไม่เหลือ
ไม่มี
ขึ้นมา
แล้วครับ
ขาดเครื่องอย่างเดียวขาดเครื่องอย่างเดียว
ไอ้ ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเอา
เอ้ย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 
จีจีดุกูโดนต่อยเลยเนี่ยโอ้
ไม่เห็นมากันเลยวะ
แบงค์ไม่เป็นงานอ่ะ
ใครวะ
แบงค์ไม่เป็นงาน
เฮ้ย
ใครเป็นใครไม่
โอ้ไต่ถังเลยเหรอ จีจีเร็วจี
ใครวะน่ะ
เดี๋ยวส่งชื่อไปครับเดี๋ยวส่ง
โอ้มันนิ่งมันเดิน
ไปแล้ว
เอ้
นิ่ง
ไป
ยเอ็ดเต้ เอ้ยคุณแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็ว
ไม่มีอะไรทำสอยซอมบี้เล่นดีกว่า
เอ้ยอย่า
โอ้โดนแล้ว
<laughs>
ตายแน่แจ็คช้า
เดี๋ยวผมรอบนเขาแล้วกัน
เปลี่ยนชื่อใหม่
มึงจะลงจากรถทำไม
ไม่รอ
เปลี่ยนชื่อใหม่
ครับ
ด้วย
เอาคุณจะลงไปทำไมครับ
ว่า
โอ้มึงใช้สมองหรือส้นตีนไงครับ
สอย
ต้นตีนครับ
ซอมบี้แล้วคุณอิจฉาแล้วครับ
เร็วๆครับ
เร็ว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 
เออให้ได้อย่างงี้ดิ้
เอ ย
โอ้เกือบตาย
เย็ดเป็ด
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ไก่หลับ
คอคอมือ
เฮ้ยเขาบอกชื่ออะชื่อ R
ตอนนี้เหลือคุณแค่คุณ
R ใหญ่ A K
เอ็กอะ
C C R O C C R O Z
เหลือแค่คุณเอ็กอย่างเดียวแล้วตอนนี้
เหลือเขาคนเดียวครับคุณเอกอะ
เขาบอกชื่อ R ใหญ่ A K C R O Z ครับ
อาใหญ่อาใหญ่
R ตัวใหญ่ๆครับเอาใหญ่ๆครับ
<laughs> ใหญ่ใหญ่
ไม่ใช่ปลาหมึกแผ่นนะเว้ย
ไม่ใหญ่ไม่ได้ครับ
อะไรนะ
ไม่ใหญ่ไม่ได้ครับ
อืมเขาพูดจนไม่อยากจะพูดอะไรแล้วครับ นี่บ้านซีเจชัดๆเลยครับ
ใครมีของแก้เลือดออกบ้างเนี่ย
อื ม
bandage นะฮะ bandage นะ
ผมไม่มีแล้วอ่ะ เออ bandage อะผมมี
แบนเดดกดใช้
bandage ผมมี
แบนเดดกดใช้ไม่ได้
กดที่ขวา
เลือดไหลหรือเปล่า
เพนอะเพนใช้ได้ปะ
เลือดไหลหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ฮัลโหลจะเข้ากลุ่มยัง
ถ้าเลือดไหลแปลว่าใช้ bandage ได้แต่ถ้าเลือดมันเกือบจะตายเออใช้
ไม่ได้
blood bag ครับ มันก็ไอเนี่ยที่
บัตรแบ็ค
อ๋อแบบ
ช่วยตัวเองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดิวโด
ถุย
เฮ้ยบัตรแบ็คผมมีบัตรแบ็คอะ
blood bag คือเอารักษา
ขอ
ต้องเอารักษาเพื่อนครับ
แถวเนี้ย
ใครมีบัตรแบ็คขอ
แถวเนี้ยครับ
ผมมีอะผมมี
อ้วนครับแถวเนี้ยครับกระเป๋าเยอะเลยเอ้ย
ไอแบงค์มีไอแบงค์มี
ไม่ต้องทิ้งนะ
อะไรวะ
blood bag อะ
มันคืออะไรวะขอเก็บแล้วกัน
ช่วยต้องช่วยเพื่อนอะเลือดลูกกิ้งอะ
ใช่ใช่ โอเคถึงแล้ว ลง
โอเคครับ
เนี่ยอยู่บนหลังคากันเต็มเลย <laughs> เย็ดเป็ดโซน้ำ
เร็ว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 
อยู่ไหนไป
โอ้
เร็วเร็ว
ครับ
คนคอมา
เร็วเร็ว
เออเอาใครคอมา
ครับใครก็ไม่รู้ครับ
นะใครอะ
ไม่รู้ครับคนในกลุ่มครับ
ใครวะแป๊บ
ไอ้ปื้ม
ไอ้ป่าไปกดเข้าไปคุยกับมันดิ
เฮ้ยใครอะครับเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยไหมครับ
ไม่ต้องครับไอ้คุณกิต
ผมนั่งเป็นก้อยรอครับ
มีน้ำมัน น้ำมันเต็มยังน้ำมันเต็มยัง
เต็มแล้วเต็มแล้วคุณขันคุณผมเต็มยัง
นั่งรอผมนั่งเป็นก้อยรอนะครับมีซอมบี้มาทับผมครับ
เร็ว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 ซอมบี้มาซอมบี้มา
ชนแม่ง
ช่วยด้วยโอ้ยโดนต่อยแล้ว
ระวังระวัง
มารับผมเลย
เออ เดี๋ยวดู
เร็วๆสิครับคนขับครับ
มาช่วยผมด้วย
มาเร็วๆสิครับ
อ้าวถังน้ำมันกูหายไหนวะ
นี่ครับตรงพื้นตรงพื้นตรงพื้น
นี่ไงนี่ไงตรงพื้น
เนี่ยครับ
เต็มเลย
เออ
<laughs> แม่ง
ผม ให้ผมทนนั่งทนไอ้โดนตีต่อย
แม่งแว้นแม่งแว้นแม่งแว้น เร็ว
เร็วๆ
บอกแล้ว
ไป
เร็วเร็ว
เล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยสนุกอย่างเงี้ยแหละ
ปล่อยปล่อย
เอ๊ะขอขับบ้างดิขอขับบ้างดิ
ได้
โอ้โหเป็นเรื่องครับเป็นเรื่อง
อย่าพังแล้วกันเพิ่งเจอ
ดิฟเท่
ขับรถไปก่อนถ้าไม่เจอใครนะถ้าเจอใครนี่ต้องวิ่งหนีกันเลย
ผู้ใหญ่ช้าครับ ช้าผมครับ
ไป
โอเค ขึ้นมา
โอ้ย
โอ้ย
โอเคไม่ต้องละ
เร็วๆครับด้วย ไปเลยครับ
เมื่อไหร่จะมีคนมารับผมอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
ขึ้นมา
รถดิฟอัตโนมัติ
เฮ้ยป๋าจะไปกันแล้ว
ไปเลยเอาไปเลย
โอเคโอเคโอเค
มาช่วยผมด้ว
เอา
ชนกัน
ย
ไป
แล้ว
คุณเอาล้อมาเอาล้อมาเลย
เบอร์ เอา
มันขึ้นวะทำไมมันไม่ขึ้น
เอาล้อมา
ได้
อ่ะ
ใครจะเอาล้อครับ
ไป
ผมเอาล้อผมเอาล้อ
ใครจะเอาล้อครับ
ไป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 
ผมมีกระเป๋าไม่ใหญ่อ่ะมันเก็บไม่ได้
เอาล้อ
กระเป๋าผมมีล้อครับ
นำไปก่อนเลยนำไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไปนำไปก่อนเลย
โอเคครับ
กระเป๋าผมมีล้อครับใครจะเอา
ผมเอาล้อเดี๋ยวลงมาลงมา
เอาล้อจะเอาล้อเดี๋ยวผมทิ้งให้
ใช่ใช่
นั่นหมกอะครับ
รถจิ๊บเมื่อไหร่จะไปรับครับ
มาเร็ว
โอ้โหจะรีบไปไหนรถไม่แรงอะ
เออรถไม่แรง
เฮ้ยใครอยู่ในแผนที่อ่ะ
นี่มีคนกำลังมาช่วยแล้ว
ผมอยู่ในแผนที่เนี่ยผมกำลังไปหาพวกคุณเนี่ยก็แน่คนอยู่ในคอทั้งนั้นนะอยู่ในแผนที่อะ
เห็นละ
ผมมีครับ
เปล่า ในแผนที่มีอยู่ใกล้ๆผมคนนึงเนี่ยใคร
ที่แผนที่อ่ะ
ใครครับใครอยู่
ไม่รู้
ไม่ใช่ผมครับ
ใกล้กับ
ไม่ใช่ผมชัวร์ครับเพราะผมกำลังขับรถมั่วเลยครับ
ไม่งั้นยิงนะเจอยิงเลยนะ
ไอ้เปิมกูลองไปสวนสนุกนะเว้ย
ไม่ตอบยิงนะ
ไม่ใช่ผมครับ
ผมตอบแล้วครับ
แม่งยิงหมดเลยเปิม
มี
วิฝากระโปรงหลุด
แล้วอย่าหาว่าไม่เตือนนะ
เห็นแล้ว
อุ้ยเฮียซอมบี้ตบซอมบี้ตบไม่
โอ้จีบทำไมเห็นไหมรถเกือบล้มเลย
เนี่ยใกล้ๆ
แผนที่อุตส่าห์ได้มา
อยู่ใกล้ๆเนี่ยใครวะ
ผมก็ไม่รู้ครับใครมันก็ไม่ตอบครับ
เออน่ะเห็น
ใครครับ
เอ็กวะล่ะคนเอ็กคุงวะ
วิ่งอยู่น่ะเฮ้ย
ผมกำลังจะไปหาคุณเอกครับ
เอ้ยใครวิ่งอ่ะ
เอา ไอ้เบนซ์อีกแก
ใครวิ่งไม่งั้นยิงนะ
ลืม
แม่งเอ้ย มึงจะมาคออะไร
คุณเอ็กอยู่ไหน
เฮ้ย
หลายคนวะ
คุณเอ็กคุณเอ็ก คุณเอ็กอยู่ไหน
เฮ้ยเขากำลังมาครับ
ผมขับรถเข้ามานะ
เฮ้ยกูไก่นั่นใครอ่ะ
เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครรูทของทั้งหมดเนี่ย
ดูชื่อดูชื่อใครใคร
ฆ่าเลย
ใครวะแป๊บนึงมองมันต้องไปใกล้ๆหยุดดิใครกำลังวิ่งอ่ะ
อย่ากูเอ้ยเปิ้มอย่ากูกำลังไปเนี่ย
ใครก็ตามอ่ะที่กำลังวิ่งอ่ะหยุดดิ
อ่ะ
ผมกำลังจะไฟกับซอมบี้แล้วครับ
อ่ะกูหยุดละ
ผมเลิกวิ่งแล้วครับ
ไอ้แบงค์แน่เลย
อะไร
เฮ้ย
ใครชื่อใคร
แป๊บนึงมองไม่ทัน
เนี่ยกูอยู่ทางไกลๆเนี่ยก็เราไปหามึงไงเปิ้ม
ZXC เนี่ย ZXC เนี่ยใครเนี่ย
ฮะ
เซ็กซี่ไม่ใช่ผม
แต่เอ็กซีฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
ใครวะ ZXC อ่ะ
ZXC ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรา
ไม่รู้จักฆ่าดิ
โอ้โหแม่ง
ต่อยเอ็กนายก็ลงจากรถสิ
เฮ้ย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 วิ่ง
นายเดี๋ยวเราเป็นคนขับก็ได้
รู้จักกับมันเหรอใครไปรับเข้ามาวะ
ใครเราเข้ามา
ย้ายลงตัวนะ
เอ้ย
รับมันเข้ามา
ใคร
พี่มีข่าวร้ายมาบอก
ที่ขับรถครับเฮ้ยหยุดจอดจอดก่อนจอดก่อน
ไม่งั้นยิงแม่งเลยนะ
ซอมบี้มันตกเลยเนี่ย
ผมขับรถหนีซอมบี้อยู่ครับ
เอ้ยขอยิงแม่งเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหลอกกูด้วยดิ
เฮ้ยใครกำลังรอผมอยู่เนี่ยครับ
กูวิ่งเนี่ยเฮ้ยไอใครศพใครเนี่ย
ผมอยู่กับคุณเอ็กครับ
แต่ละคนเนี่ย
เอ้ย ตอนนี้เจอใครอยู่ข้างหน้ากำลังวิ่ง
อยู่กับคุณเอ็กครับ
เฮ้ยกูอยู่ข้างหลังรถกระบะเนี่ย จอดดีวะ
เฮ้ยช่างหอตก
ผมเนี่ย ผมเอง
อ้าวแล้วกูจะไปยังไงอ่ะ
ใครขี่มอไซค์ ใครขี่มอไซค์
เออ
กูไม่ได้ขี่มอไซค์ครับ
เฮ้ยผมมีข่าวร้ายมาบอกมีข่าวร้ายมาบอก
ว่า
กิบความ
กรรม
อะ
ฮึบ
กิบความ
อ้าวไปต่อ เอ๋
คนเฮ้ยคนจะวิ่งไปไหนอะคนที่รออยู่มุมซ้ายอะ
ไอเปิ้ลมึง
ผมก็ไป
กดหมอ
ชื่อบอกเอ็ก
หาคุณ
มาครับกด
คุงเหรอ
ไงครับ
หมอมา
ฮะ
จะวิ่งไปไหนอยู่นั่นแหละ
คราวนี้ถามใครไม่ตอบยิงแล้วนะ
ไอเปิ้ลมึงชื่ออะไรบอกเอ็กคุงว่ะ
กดหมอมา
อะไรนะ
กดหมอมาไอคนที่มันมายืนบนกระบะเนี่ย
ไอเปิ้ล นี่
ฮะ
มึงชื่อบอกเอ็กคุงว่ะ
ไม่ใช่ผม
เร็วๆกด
ไม่
หมอมา
แล้วชื่ออะไรวะ
หมอมา
แล้วใครวะเนี่ยไอ้ ZXC เนี่ยยังไม่เข้าใจ ใคร
I S I
แต่ ไม่มีมีแต่ ZXG
I Z X C ไม่มีครับไม่มีครับ
นั่นแหละไอ้ ZXC XG หาเลยเนี่ย
ถ้า CG ครับอย่า
ZXC อ่ะอยู่ในกลุ่มเราอ่ะ
เนี่ยกูอยู่แต่กูอยู่ข้างหลังข้างหลังรถกระบะเนี่ย เห็นไหม
แป๊บนึง
อยู่ในกลุ่มเราเนี่ยไอ้กลุ่มที่
แล้วผมดูให้
ยังไม่มีแมปเลย
Air Force ตั้ง
ไอคนที่ไม่รู้ไอที่มันเข้ามาได้ไงครับกูยังงงอ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง
เฮ้ย
RCG อะนะ
เออ
คุณอยู่ไหนอะครับอยู่ใกล้ๆ
นั่นแหละ
RCG ป่ะ
ผมอะ
RCG ป่ะ
ZXC ZXC
มีแต่ RCG อะ
เฮ้ยขับดีๆนะเว้ย ใครมาไอ้ถ้าใครคนรู้จักไม่มาผมยิงนะเออ
ครับ
RCG อะใคร
ข่าวเทพเกมเมอร์ทีวีครับ
คุณเอ็กอะคุณเอ็กอะ
เอ้ยหรือว่ากลุ่มใครวะเดี๋ยวออกกลุ่มก่อนเชิญมาใหม่ดิ
คนหลังกระบะเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มอ่ะ
เฮ้ยกูเอง
รู้แล้วแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มไง
เฮ้ยใครอยู่ใกล้ๆผมอะเจอแล้วเจอแล้ว
มึงขับยังไงของมึงเนี่ย
ใครวะ
โอ
เฮ้ย้โอเคออกแล้วเชิญมาใหม่หน่อย
รถมันลวนครับรถมันลวน
คุณขับไงของคุณครับมาอยู่ผมขับเองมา
ได้
เฮ้ย ไอสัตว์กูอยู่กับใครวะเนี่ย
ผม
อ๋อเนี่ยนะ
อ่ะขึ้นรถกระบะมาครับ
เออรถจิ๊บคว่ำไงเมื่อกี้
ไอ้คอป
อะไร
รถโดโด
โอ้โหป่าดูไม่ดีเลย
เออ
ดูไม่ดีอะไรแม่งมาโตะกระโดดถีบใส่ป๋าเนี่ย
ผมเห็นจะจ่าเลยครับผมเป็นพยานให้ได้ครับ
เดี๋ยวไปรวมตัวกันที่ไหน
เอ้ยมารับก่อน
แล้วที่ได้รถมอเตอร์ไซค์คืนยังเนี่ย
มารับก่อน
จะรวมตัวกันที่ไหนตอนเนี้ย
เออมารับผมด้วย
ไอ้บอกเอ็กไอ้บอกเอ็กคุ้งนี่
ก่อน
ด้วย
ใครครับ ฮะ
มารับที่เดิมที่เดิมที่รถหายอ่ะ
บอกเอ็กคุ้งนี่ใคร ไม่ตอบอีก
ผมจะตกรถแล้วครับ
คราวนี้ไม่สนใจแล้วนะ
ไม่ตอบค่าแม่งนะ
มีแต่ RCG
รู้ว่าใน
บอกเอ็กคุ้งนี่
ครับ
เฮ้ย
ยิงทุกคนนะ
ใครครับ ยายรู้นะครับ
มาแล้วมาแล้วคนเนี้ย
เอ็กครับคุณเอ็กครับคุณเอ็ก
ไอ้ใครเดินอยู่ใครเดินอยู่
ผมเนี่ยผมเดินอยู่
ใครวิ่งเมื่อกี้อยู่แถวสวนสนุกอ่ะ
เฮ้ยมารับหน่อย
ใคร
มารับหน่อย
เฮ้ยไอคุณเทพขึ้นมาขึ้นมา ไอสัตว์ตรงไม่ต่อยแล้ว
เฮ้ยมารับหน่อยมารับ
ผมกำลังนั่งกระบะอยู่ครับกำลัง
เฮ้ยใครอยู่ตรง
คามันครับ
ไปซอมบี้
สะพานอ่ะ
เอา
กระบะ
รอดิ
ทีบทำไมครับ คุณเทพทีบทำไม
เฮ้ยมารับหน่อยเฮ้ย
โอ้ย
เออมารับหน่อย
ขึ้นรถกระบะเร็ว
เฮ้ยใครอยู่ตรงสะพานอ่ะ
โอ
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่
รอก่อนดิ
้ย
ได้
ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมขึ้นเอาผมวิ่งขึ้นไปตาม
เออ
โอ้ยสัตว์เป็นวันที่โคตรมันเลยวันเนี้ย
ใคร
มันตรงไหนวะ
ใครอยู่ใกล้ๆอีกคนหนึ่งครับ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยรอด้วยดิกำลังวิ่งไปหา
ไหนวะ ไอ้คนนี้ชื่ออะไรเฮ้ยข้างหลังนั่นป่าเปล่า ขึ้นมาครับ
ป๋า
เดี๋ยวขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเฮเว่นคุงเร็ว
กระโดดขึ้นมา
กระโดดไม่ได้อ่ะ
กระโดดขึ้นมา
กดรัวๆ
โอ้โห
ZCG อะกดรัวๆกด spacebar
โทษที มันกระโดดขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
รัวๆ
โอ้โหอยู่ป่าก็ขับระเบิดอีก
มันขาหักอยู่อย่าลืมดิขาหักอยู่
เออกระโดดไม่ได้นี่ว่ะ
เฮ้ยมีข้าววะมีข้าววะ
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ป่าวิ่งมาก่อนวิ่ง
มีข้าววะ
ผมมีครบทุกอย่างอ่ะมารับผมก่อนเถอะ
เดินมาก่อนเดินมาก่อน
ZCG อะมีข้าววะ
มารับผมด้วย
โอ้ป่าแม่งโคตรลำบากเลย
ถามว่ามีข้าวไหม
มันเก็บของมันยังเก็บไม่เป็นเลย
เออป่าเอาบล็อกไอ้คุงตบออกเลย
ซอมบี้ครับอ้าว
ตบมันออกเลยบล็อกไอ้คุงอ่ะ
ไป
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
เออใครไม่รู้จักก็เอาออกดิ
เออ
จะได้รู้ว่ามีใครบ้าง
บอกไอ้คุงข้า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 งผมอ่ะ
โอ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษ
เออ
ผมขอโทษ
ใครครับ
ป๋า
ขึ้นเลยไปละ
ขึ้นละ
ป๋า
ไอ้เหี้ยแม่งทะลุประตูไปเลย
บอกไอ้คุงนี่ใคร
ป๋า
รอด้วย
ไม่รู้นะ
หา
สรุปว่าติดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อะไรติด
ติด DayZ แล้วใช่ไหม
ซอมบี้กระทืบกับรถจั่ว
ไม่อะ ก็เห็นเล่นกันเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครที่อยู่ตรง
เล่นตามเพื่อนเฮ้ย
เฮ้ยใคร
สะพานอ่ะรอก่อนดีวะ
ขับวิบากครับใครขับวิบาก
แม่งยิงแม่งยิงแม่งยิงเฮ้ยคันนี้ไงที่โดที่แม่งโดกูอะ
เฮ้ยใครขับวิบากเมื่อกี้
กระโดดถีบกระโดดถีบ
โอ้ยย
ไอ้แบนดิตเนี่ยคนนั้นนะ
เออผมกำลังไล่ตามมันอยู่อ่ะผมเลยมาถึง
เอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืนเนี่ย
มันตามมาตามมาตามมา
ด้วย
ไอ้วิบากไล่เรา
อ๋อ
ขับหนีอยู่ขับหนีอยู่
มาอยู่ตามเรามาอยู่ ไอ้วิบากตามเรามา
เฮ้ยมารับผมหน่อย
ใครมีปืนยิงยิงข้างหลังเลยครับ
เออมารับผมด้วย
ถ้ามันมา
โอ้โหแม่งทิ้งเลยอ่ะ
ไม่มีปืนครับผมในเครื่องธรรมดาครับ
พวกมันพวกมันพวกมัน คนอื่นคนอื่น
ไอ้ห่านเฮ้ยจอดรอกันบ้างดิ
แม่งใครอยู่ไหนบ้างกูงงเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
มีข้าวไหมครับคุณ ZCG ครับ
เฮ้ยเนี่ยไอ้ตรงทะเลทรายอ่ะ
ไม่มีครับ
เฮ้ยใครกดเคครับ
ทะเลอ่ะรอก่อนดิวะ
ใครกดเค
ไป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 
ไม่ได้กดครับ
ป่ายังกด
มาช่วยหน่อย
เท่านั้นแหละ
ดิแม่งตามมายิงผมไม่รู้น่ะ
จะได้ไปแล้ว
เออไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยวิบากตามเรามา
เดี๋ยวรู้
ตามมาแล้วเหรอ
แล้ว
คุณครับไปได้แล้วผมจะตายแล้วเนี่ย
ใครเอาปืนยิงใครเอาปืนใครมีปืนยิงที
โอ้โหไอ้
ไม่มีข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะตกรถแล้วตกแล้ว
ห่าน
ขึ้นรถมา
ไปไป
แม่งทิ้งกันหมดเลยอ่ะ
ผมไม่มีข้าวอ่ะ
ขึ้นรถเร็ว
แม่งทิ้งกันหมดเลย
เร็ว
ไม่ได้กดอ่ะ เร็วดิไปไปเลยไปเลยไม่ต้องรอแล้ว
ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอผมแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งไปเลยเฮ้ยอย่าบังรถดิ
เร็ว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 
อะไรวะไออะไรวะ
ถีบไปเถอะวะ
เฮ้ย
ไปดิ
ขึ้นไงวะเนี่ย
ไปเร็ว
กูไปดิ
เบอร์เกอร์คุณเอ้ย
คอปไปดิ
คุณเอาเบอร์เกอร์ป่ะเบอร์เกอร์อะ
ไอ้คอปไปเลยเดี๋ยว
เฮ้ย
เอาหมดอะที่กินได้อะ
ไอ้คนที่อยู่เมืองหนึ่งอ่ะ
ไปก่อนไปก่อน ค่อยยิงเดี๋ยวค่อยยิง
ใครอยู่เมืองหนึ่งวะ
ขึ้นขึ้น
แบนดิตมาเอ้ยรีบ
โอ้ย
โอ
ไปดิวะ
เฮ้ยให้ของกดเลยนะ
้ย มึงขึ้นยังไงของมึง
กด J กด J
กดเจแล้วกดนี่ใช่ไหม
กด J แล้วก็กดไอเนี่ย
เฮ้ยรอด้วย
กดลูกศรน่ะ
โอเค
งั้นกูลงเอง
เอ้ยไม่ใช่เบอร์เกอร์นี่เบอร์เกอร์
ใครก็ไม่รู้
ลงเลยลงเลย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเร็ว
อุ้ยบัณฑิตบัณฑิตบัณฑิต
เร็วเข้าซอมบี้เยอะๆอยู่เนี่ย
รีบขึ้นเร็ว
ตายแล้ว
เร็วๆเมื่อกี้นี่มันเป็นบัณฑิตเร็วๆรีบขึ้นมา
เอาป่าก่อนดีแล้วเออ
เอ้ยกดอะไรหยิบมาครับ
กดลูกกิ้งอ่ะกดทีนึง
ป่ากดชายังวะ โอเค แม่งเอ้ย
ถามว่าใครอยู่เมืองหนึ่งวะ
ผมอยู่เมืองหนึ่งเนี่ยอยู่กับป่าแล้วก็ไอเทพเนี่ย
กิ่ง ไอเทพ
โอ้โหแม่งทิ้งไอ้ห่าน
ทิ้งเหรอ ไอชื่อ
เออเนี่ยอยู่ดูในแผนที่ดิอยู่ตรงทะเลทรายเนี่ย
อ้าวชื่อ Xbox เหรอ
โอ้ย
มันตามมายิงรีบไปก่อนดิโอ้
โอ้ยตก
วันนี้ดิสักทีอ่ะ
อย่าเพิ่งดูดิ
ยกมือละมันยังยิงผมเลย
แล้วเทพอะไอเทพอะ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง เออเร็วๆเฮ้อะ
เฮ้ยใครวะ
รับแต่ละคนก่อน
กดรัวๆมา
มา
ดีแม่ง
นี่มานี่จะไปไหน
ขับเอ็มมา
ผมยกมืออยู่
ขึ้นเร็วๆดิ
ไม่ต้องฆ่ามันวิ่งมานี่เลยกดรัวๆกดรัวๆ
เฮ้ยจอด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 
กดรัวๆเลย
แม่งเลยดิไหมเนี่ย
กด spacebar รัวๆ
มันไม่ยิงมันไม่ยิง เฮ้ยใครมาใครมา
เฮ้ยเฮ้ยขโมยรถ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 แล้วขโมยรถโถไม่เคยขโมยรถ
โด
เร็วเร็วขึ้นรถเร็วใครมาไม่รู้คนหนึ่งเนี่ย
วะโถแม่งเอ้ย
ไอเทพมึงจะขึ้นไหม
ไม่รู
โอ้
ขึ้นกู้ไปแล้ว เอาเฮ้ยป่าเลือดไหลอะ
ไอเทพ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอไม่
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยรอด้วย
เอาเร็วดิ
เฮ้ยมารับมึงดิ
ช้า
โหมัน
ป่า
ช้า
ชุลมุนไหนเพิ่งดิ
ลงด้วย
บอกว่าเป็นติดมาไม่ยอมที่นี่กันนะ
เฮ้ย มาแล้วปืนมาแล้วปืนเฮ้ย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 โห ตายแน่ๆตายแน่ๆ
เร็วๆเฮ้ยเร็ว
โอ้มันจะตายเลยอยู่บนหน้ารถเลยเนี่ย
โอ้ ป่าแม่งดิ้งไปแล้ว
ทำไมไม่โหวตจังวะแต่ละคน
แม่งคนโหดไอ้สัส เฮ้ย
ควันขึ้นรถแล้ว
แม่งช้ากันน่ะอย่างเงี้ยเพราะอย่างงี้ไง
โอ้ย
โอ้ตายเลยเหี้ย
โอ้
โอ้ช้ากันน่ะแม่งเล่นบ้าอะไรเนี่ย
ใครแม่งช้าวะ
เออ
อ้าวตายหมดเลย
เอ้ยผมอยู่คนละที่เลยนะ
บอกให้รอ บอกให้นี่บอกให้นี่แม่งโถ่เอ้ย
เฮเว่นคุงเฮเว่นคุงตายแล้ว
เฮ้ยคนที่เกิดแถวชายหาดอะจะถึงแล้วคนที่เกิดแถวชายหาดอะ
เออมารับ
ผมเนี่ยอยู่แถวชายหาด
แม่ง
เถอะ
เนี่ย
เอ้ยไอ้สัตว์รถระเบิดแล้ว
ผมอยู่จุดผมรู้จุด
โหแม่งแบนดิ
เฮ้ย
เริ่มต้น
ตแม่งเยอะเลยสี่คน
ใครเกิดตรงนั้นอ่ะ
ห่างกูยิงรัวๆอยู่
ตอนนี้เป็น bandit แล้วเนี่ย
บอกให้ขับไปขับไปแม่งไม่ยอมขับ
ผมขับอยู่แต่มันจะรอคนก่อนเดียวโห
ตอนนี้เป็น bandit แล้ว
รอคนบ้าอะไร bandit อยู่เนี่ย
จะ
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันดิ
เออแม่งเอ้ย รับคนแต่ละคนนี่ไม่ก็ลำบากอะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมอยู่จนตรงจุด
โอ
ตอนล็อก
เริ่มต้น
้
โอ้โห ผมอยู่โคตรไกลอ่ะ
ไอคนอยู่เมืองหนึ่งแม่งก็ไม่มารับเลยอ่ะ
ผมอยู่ตรงที่เครื่องบินเริ่มต้นเลยอ่ะ ผมอยู่ตรงเริ่มต้นของเกมเลยอ่ะ
กูโดนยิงแล้วครับ
เริ่มต้นของเกม
ไอแบงค์
ของเดเซีย
แบงค์
อะ
รู้แล้วใครคนยิง
เออ
ใคร
ไอต้นอ่ะมันชื่อต้น
ใครว่าต้น
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้แต่ยิงมาแล้ว
เอา เอากำ
ยิงทิ้งไปแล้วเหรอ
ยิงทิ้งไปแล้วเป็น bandit เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตายเลย
ปื้มเป็น bandit เหรอ
นะฮะเป็นละ
เหรอ
มารับผมหน่อย
อยู่ตรงชายหาดเนี่ย
อยู่ตรงทะเลเอ้ยอยู่ตรงสะพานอ่ะอยู่กับใครไม่รู้แม่งมีมีดด้วย
แม่งเอ้ย